To go back. It's a great ball. Looking for goal! He scored!
N'Golo Kanté นะหรือว่าแบ็คไม่ใช่แบ็คกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ ตัวรุกของเชลซี มีค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบหก ซี เอ็ม เอฟ ค่าพลังอยู่เก้าสิบหก Player Station ถ้าเป็น ดี เอ็ม เอฟ ก็จะมีค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบสาม ค่าพลังจะลดมาเหลือสามลดมา สาม มีค่าพลังความสามารถด้านเกมรุก แปดสิบเอ็ด Ball Control แปดสิบเก้า Dribbling แปดสิบแปด ส่งบอลสั้น เก้าสิบสาม โยนบอลยาว แปดสิบเก้า จบสกอร์ เจ็ดสิบหก ความเร็ว เก้าสิบเอ็ด สปีดต้น เก้าสิบเอ็ด ที่มันค่าพลังที่เยอะก็จะมี balance เก้าสิบเก้า Stamina ความสามารถเกมรับ การเข้าบอล การชนะบอล Action เก้าสิบเก้า ทุก skill เก้าสิบเก้า หมดเลย เป็นตัวกองกลางเกมรุกที่มีค่าพลังเกมรับได้สูงมาก ความเป็นสองสามมีค่าพลังอยู่สอง skill ที่ให้มาก็มีทั้ง Double Touch Interception Fighting Spirit Acrobatic Clear เป็น Playing Style แบบ Box to Box จะ Box to Box จะเป็น Playing Style ที่เล่นเป็นตัวต่อตัว ก็คือ Box to Box จะเป็นตัวที่เป็นกองกลางเกมรุกที่เรียกเล่นเกมรับได้ดี แล้วก็เล่นเกมรุกได้ค่อนข้างสูง เนื่องจากเออ N'Golo Kanté เนี่ยมีค่าพลังค่อนข้างสูง เก้าสิบเก้า ค่อนเต็มค่อนข้างเยอะ มีทั้ง Stamina Balance Aggression เก้าสิบเก้า พวกความความสามารถทางเกมรับเนี่ยต่าง เก้าสิบเก้า หมดเลย การจบสกอร์มีค่าพลังอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ยังสามารถจบสกอร์ได้อยู่ การยิงเนี่ยอาจจะยิงได้ค่อนข้างปานกลาง การยิงแบบยิงไกลๆนะ ยิงใกล้ๆนี่ก่อนมันต้องเน้นคมอย่างเดียว ยิงใกล้ๆเนี่ยแต่ยิงไกลๆมันต้องอาจจะปานกลางไม่ได้ไม่พอจะลุ้นได้อยู่เป็นประตูได้หรือเปล่า แต่ก็อาจจะลุ้นไม่ได้เยอะเท่าไหร่ กองเต้เป็นเกม เป็นเกมกองกลางเกมรุกที่เรียกได้ว่าเล่นเกมจะถอยไปเล่นเกมรับเกมรับได้เยอะมาก คือเล่นเกมรับของกองเต้มีค่าพลังค่อนข้างสูง มีค่าพลัง เก้าสิบเก้า ตามเกือบทุก skill ของเกมรับ ซึ่งบางคน ดี เอ็ม เอฟ ยังไม่เท่าขนาดนี้นะสำหรับกองกลางเกมรับบางคนยังไม่มีค่าพลังสูงขนาดนี้ ด้วยความที่กองเต้เนี่ยมีค่าพลังสูงขนาดนี้ทำให้กองเต้เนี่ยวิ่งลงต้องวิ่งลงแบบเป็นธรรมชาติของเขาอะเป็นสาย box to box ก็คือวิ่งลงทั้งเกม โดยที่ stamina ของกองเต้เนี่ยจะหมดไม่ง่ายเลยเป็นเป็นคนที่ stamina เยอะมาก คือวิ่งได้ทั้งเกมแต่ค่าพลังยังไม่ลด คือเป็นคนที่ เขาเคยมีจัดอันดับอยู่ของนักเตะที่มีค่าพลังสูงที่สุดของ PES ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยกองเต้ก็ติดอันดับ ซึ่งกองเต้ใน PES เนี่ยให้ค่าพลัง stamina ค่อนข้างสูง ด้วยความที่เขาเล่นเป็น box to box ด้วยทำให้ต้องวิ่งทั้งเกมและยิ่ง ตาม skill ของเขาเนี่ยมีความสามารถในเกมรับ เก้าสิบเก้า สี่ skill แล้วก็เกมรุกเนี่ยก็ก็ก็มีพลัง แปดสิบ up อะ เลยทำให้ เป็นตัวที่เล่นเกมรับเสร็จปุ๊บก็ต้องเติมเกมรุกมาด้วย เลยทำให้ ต้องวิ่งทั้งทั้งเกม การยิงเนี่ยบอกเลยว่าบางจังหวะเนี่ย ก็จะยิงคมแต่บางจังหวะก็อาจจะไม่คม แล้วแต่จังหวะที่เราจะเล่นด้วยว่ามันอยู่จังหวะไหน คือแล้วแต่จังหวะด้วยว่าเราจะเล่นจังหวะไหน บางทีเนี่ยยิงแบบคมแบบสุดยอดก็งงอยู่ว่ายิงได้ยังไง แต่บางจังหวะที่มันควรยิงได้มันก็บางครั้งก็อาจจะยิงไม่ค่อยได้ มันมีจังหวะแบบวิ่งสอดเข้ามายิงตามน้ำอ่ะ คือลูกลูกแบบนี้เป็นลูกที่กองเต้ยิงแล้วโคตรโหด คือยิงได้ยิงเป็น ซี เอ็ม เอฟ ที่ความสามารถเกมรับยิงอย่างนี้แล้วยิงการยิงได้อะถือว่ายังโหดมากเลยนะ คือถ้าความสามารถเกมรับขนาดนี้เรายัง ลงมาเล่นยิงตามน้ำโดยความสามารถเกมรุกเยอะเนี่ยถือว่าค่อนข้างโหด โดย ซี เอ็ม เอฟ ที่มีค่าพลังเก้าสิบหกเนี่ยก็จะมีมากถ้าเป็นเก้าสิบเจ็ดจะเป็นฟิลโฟเดน ซี เอ็ม เอฟ เก้าสิบหกจะมีไม่กี่คน ถ้าเป็น iconic จะเป็นโคแต่โคจะโดดเด่นเรื่อง การยิงไกล แต่กองเต้จะโดดเด่นเรื่อง การวิ่งวิ่งไปแบบช่วยเพื่อนรับบอล กองเต้เนี่ยจะมีจุดเด่นโดยที่ ตามธรรมชาติของเขาคือ สมมุติทีมมาโดนบุกอยู่ กองเต้ก็จะลงไปเล่นเกมรับช่วย จะลงไปเล่นเกมรับโดยธรรมชาติเลยนะ คือเราไม่ต้องบังคับ จะลงไปเล่นเกมรับช่วยในแดนรับของเราทำให้ ไปเอาบอลมาจากทีมฝั่งตรงข้ามได้ แล้วถ้าสมมติเราเล่นเกมรุกอยู่ปุ๊บ กองเต้ก็จะเป็นอีกตัวนึงที่ เติมขึ้นมาจากแดนเกาะกลางเนี่ย เติมขึ้นมาค่อนข้างที่จะสูงมาก แทบที่จะทำประตูได้เลยจังหวะนี้ก็ขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็โยกโยกโยก หาช่องแล้วค่อยยิง คือเป็นตัวที่ทั้งวิ่งทั้งอะไรทำได้ดีหมดแล้ว เหลือแค่การจบสกอร์นิดหน่อยที่ให้ค่าให้เป็นให้ค่าพลังน้อยอาจจะน้อยนิดนึง แต่มันก็ยังจบสกอร์ได้อยู่ดี เออกองเต้เนี่ยเป็นตัวที่ยิงเข้าขวาก็ได้แต่ คือจะเป็น ตัวที่ยิงค่าสองเท้าเนี่ยมีค่าอยู่ที่สอง อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็มันก็พอยิงได้ แต่ถ้าใครอยากให้กองเต้เนี่ย เล่นเกมรุกเต็มตัวก็ต้องกด กด pass and move ก็ก็คือการ กดให้ฝากบอลไว้ที่ตัวอาจจะปีกซ้ายหรือว่า ซี เอ็ม เอฟ อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ให้ ให้ก็องเต้เนี่ยกด pass and move วิ่งขึ้นไปรอ แล้วก็ รอปุ๊บ พอก็องเต้วิ่งขึ้นไปแล้วก็ส่งคืน ทำให้ก็องเต้เนี่ยจะเป็นตัวที่เล่นเกมรุกได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ก็องเต้ จะเป็นตัวที่ อาจจะไม่ได้ดี ทางด้านเกมรุกเยอะ แต่เป็น ซี เอ็ม เอฟ ที่ไม่ดีทางด้านเกมรุกเยอะขนาดนั้น แต่ว่า เป็น ซี เอ็ม เอฟ ที่มีค่าพลังในเกมรับค่อนข้างสูง คือ เก้าสิบเก้า เนี่ยมันเต็ม max แล้ว คือสุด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 ยอดแล้ว ก็องเต้เป็นอีกตัวหนึ่งที่วิ่งค่อนข้างเร็ว speed acceleration speed ต้นเนี่ย ก็มีพลังที่ค่อนข้างโอเคอยู่ ยังพอมี ยังพอมีค่าพลังที่ค่อนข้างโอเคอยู่ ทั้ง speed ต้นทั้งความเร็วอะไรก็ยังมีอยู่พอสมควร หรือว่าเราอาจจะให้ก็องเต้เนี่ยเป็นคนพาบอลขึ้นมาจากแดนกลาง แล้วก็ ให้ ไปส่งบอลให้กับกองหน้ายิง แบบนี้ก็ยังทำได้อยู่ แค่ จะเป็นตัวที่ต้องเน้นหยุดแดนกลางตลอด เข้าไปอยู่เกมรับเลยเท่านั้นน่ะ คือจะเป็นตัวที่เล่นแต่ในเกมรับและเกมกลางอาจจะไม่ได้ขึ้นมาสูงมาก แต่ใครที่อยากให้ก็องเต้ขึ้นมาสูงๆเนี่ยก็ต้องกด pass and move เพราะว่ามันขึ้นมาบางทีมันก็ขึ้นมาแต่อาจจะขึ้นมาไม่ได้สุดเยอะตลอดขนาดนั้น
We have to credit the passer to pick him out.
If there's something that you need to say, I know it ain't easy living.